พอแล้ว พอได้แล้วของแต่ของขวัญอะ มาหอมจริงๆดิ เฮ้ยหลอก แน็กชาลีหล่อไหม ไม่ใช่สเปกอะ แต่ว่ามีใจอยู่ ยอ
ถือกำเนิดด้อมใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับด้อมหยอกหยอกกับโมเมนต์ความน่ารักของหนุ่มแน็กชาลีและติ๊กต็อกเกอร์สาวชาวไทย
อย่างน้องภาพวาดที่มาสายหยอกหยอกเก่งปั่นเก่งจนทำเอาแฟนคลับขอโดดลงเรือคู่นี้กันเพียบ โดยหนุ่มแน็กชาลีก็มักจะเข้ามาเม้นและส่งของขวัญให้น้องภาพวาดในไลฟ์อยู่บ่อยๆค่ะ ซึ่งล่าสุดค่ะน้องภาพวาดก็ได้มาไลฟ์งานนี้ก็มีแฟนๆถามถึงเรื่องจิ้นกับแน็กชาลีว่าสามารถจิ้นได้ไหม ภาพวาดก็บอกว่าจิ้นได้ไม่ติดค่ะงานนี้ได้ขออนุญาตพี่แน็กเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เรียกว่าไลฟ์แต่ละครั้งบรรยากาศก็อบอวลไปด้วยความสนุก แถมชงเข้มๆ ปั่นแบบละเอียดแซวยับถึงแน็กชาลี ใช้คำว่าหยอกได้เปลืองมากๆ จน เอฟ ซี ต้องถือกำเนิดด้อมใหม่เป็นด้อมหยอกค่ะ
เธอถ้าฉัน อะไรพี่แน็ก ลงไลฟ์แล้วเหรอคะ เอาเงียบคุยด้วยนะเนี่ย พี่แน็ก <laughs> เสียงเป็นอะไรทำอะไรมาบ้างวันนี้ก็ อ่านหนังสือ <laughs> ก็อ่านหนังสืออ่ะจริงๆอ่ะ <laughs> คุยอะไรกันอยู่ก็คุยเรื่องพี่แน็กนั่นแหละแต่คุยนิดเดียว พี่แน็กทำอะไรอยู่ หืเดี๋ยวหนูจะไปนี่พี่แน็กบ้างนะไลฟ์พี่แน็กอะ มาทำให้หนูแบบดูเหมือนเสียอาการ เสียงเป็นอะไรก็เสียงเหมือนเดิมปะ อย่ามาพูดแบบว่าเสียงเปลี่ยนเสียงเปลี่ยน ขอบคุณค่ะ หนูจะกระตกกระเตกเหมือนเดิมไม่ได้แล้วนะพี่แน็กบอก <laughs> ว่าหนูกระตกกระเตกล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น เขายังไม่ได้พูดนะอันนี้พูดเล่น อ้าวพี่แน็กไปไหนแล้ววะ ไปห้องคนอื่นแล้วมั้ง <laughs> ไปห้องอื่นแล้วแม่ทัพอาดินทาต่อเขาไม่อยู่เนาะ แอบดูอยู่ปะเนี่ย งั้นถามอะไรหน่อยได้ปะ แม่ทัพพวกเธออะไลน์ปะ <laughs> ถ้าไลน์ไม่ไปต่อนะคะล้อเล่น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  <laughs> ขอบคุณนะคะใจส้มไม่มีใครโอ้โหไลน์กับภาพวาดแล้วบอกเลยทำแบบนี้มันทำแบบนี้ได้ด้วยเหรอพี่ต่อ เขาไม่ไลน์เขาแค่ top form พี่แน็กโกคาร์ดวันไหน หาโกคาร์ดวันไหน เพราะว่าเดี๋ยวไปกันหลายคน เพราะว่า วันไหนวันไหนว่ามา วันไหนว่ามา ให้ปาวานไปให้มาอย่างเงี้ย แล้วบอกปาวานหนูเป็นปลาซิ่วด้วยนะ ฮะ ฮะพี่แน็ก หกกุหลาบหนูกดให้พี่แน็กเยอะกว่า พี่แน็กกดให้หนูอีก หนูกดเป็นร้อยอ่ะ มันกด auto ได้ป่ะทุกคนแต่ภาพว่าตอนที่ภาพว่านั่งกดอ่ะภาพว่านั่งกดแบบ มันกดค้างได้ขอบคุณค่ะ อะไรอย่างเงี้ย ฮะ วันวันมัวแต่ดูไลฟ์สาไลฟ์สาว ไม่ไปทำอย่างอื่นมั่งไง หรือดูจนชินละ ตอนตอนตั้งแต่ต้นอ่ะพี่แน็กเขาถามว่า เออทำไมถึงมีรูปด้วยกันอะไรเงี้ย เพราะว่าก็เลยบอกว่าเออเดี๋ยวไว้ไว้ถ้าสมมติแบบเราเจอกันอ่ะค่อย ถ้ามีโอกาสอ่ะเจอกันแล้วค่อย ค่อยไลฟ์ด้วยไลฟ์ด้วยกัน ข่าวดี ก็คือมีคนถามว่า จิ้นได้ไหม ระหว่างภาพวาดกับ พี่แน็ก ไว้ทับหลวงมาก่อนแล้วกันนะแล้วค่อยพูด อ๋อถ้าจะจิ้นภาพวาดกับพี่แน็กยอมได้ <laughs> เพราะว่า ไปขออนุญาตพี่แน็กมาละ ด้อมชื่ออะไรดี ด้อมหยอกหยอก เคปะ ใครจะจะจิ้นอะไรอย่างเงี้ย ก็แบบจิ้นไป คนละฝั่ง <laughs> นึกออกปะ เช็คก็เช็คไง เช็คก็พ่อของลูก แต่ แต่คนนี้มีใจหยอกหยอก แต่ว่า ด้อมหยอกหยอกนี่ขอพี่แน็กแล้ว เห็น คนน่ะเมนว่าแบบ เออ จิ้นได้ยังอะไรเงี้ย เออ จะบอกว่าตอนนี้ภาวะก็โสด ตอนนี้ภาวะก็โสด เข้าใจปะ แกเข้าใจหน่อยดิ แกเข้าใจเราหน่อยดิ เข้าใจบ้างได้ปะ จินได้ขออนุญาตแล้ว ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง อย่าเร่ง อย่าเร่ง อย่าเร่งเครื่อง <laughs> เข้าใจปะ เนี่ยแหละวันนี้เป็นวันเร่งเครื่อง ออกไปเปิดหูเปิดตาสักหน่อยเผื่อพี่เนี่ยเขาจะได้ มาเจอไวๆ หยอก หยอก มาขายของกับแน็กไวๆเลยครับ คนดูหลัก สองหมื่นอัพแน่ ก็ขึ้นอยู่กับทุกคนนะว่าทุกคนจะสนับสนุนมากน้อยแค่ไหน ถ้าสนับสนุนมาก ไม่มีดราม่าก็คงจะได้ไปขายของกับพี่แน็กไวๆ แต่เขาชวนแล้วนะยอเตรียมตังรอเลย ก็ มันก็ขึ้นอยู่กับทุกคนนะนะ ถ้าอยากเห็นอยากให้เจอกันอะไรอย่างเงี้ยก็ขึ้นอยู่กับทุกคนน่ะ อาจจะเคยเจอกันแล้วแล้วก็จะเจอกันอีก หรือว่าจะไปเจอ หรือว่าเจอครั้งแรก ก็ไม่แน่ ใช่ไหมล่ะ นี่เป็นไง แกปั่นฉันไว้เยอะ เพราะเธอปั่นฉันไว้เยอะนะเมื่อคืนอะเอาคืนบ้างวันเนี้ย วันนี้คือมาเอาคืน บอกว่ามามืดแน่งานนี้ ก็ ตอนนี้อาจจะใช่อนาคตอาจจะไม่ใช่หรือเปล่า ล็อกอันแน่อันนะอันนะ <laughs> ตามตามหมอดูเป๊ะเพราะว่าจริงๆเพราะว่าก็ไม่ได้เชื่ออะไรแบบนั้นนะ เรื่องหมอดงหมอดูอะไรเงี้ย แต่ว่าตอนนี้ก็เริ่มเชื่อขึ้นมาบ้างละ ยอก ก็ไม่แน่ อุ้ยท่านี้จะให้พี่แหนคนเดียวหยอก แกอย่าส่งอันนั้นมาฉันเขิน คนนี้มาแรงสัญสัญชาตญาณบอก อ่ะก็ถ้ามีด้อมแล้วอ่ะด้อมหยอกหยอกแล้วอ่ะ แกกล้าเทกระจาดปะล่ะเขาเรียกว่าไงนะเทหมดหน้าตักปะล่ะ พอถ้าสมมติอะภาพวาดไม่มั่นใจอะไรภาพวาด ไม่มีด้อมหรอกน่าล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น ล้อเล่นล้อเล่น
ชมคลิปแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง DN2Party ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ